หนึ่งในการแถลงนโยบายของนายกเศรษฐาต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 11 กันยายน มีเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าชายแดน รวมถึงการจะลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการขนส่งเพื่อเปิดประตูการค้านะคะ หลังจากมีการแถลงนโยบาย นายกเศรษฐาเนี่ยก็ได้มีการเดินหน้าลงพื้นที่พบปะกับผู้นำประเทศต่างๆ เพื่อเปิดประตูการค้าชายแดน 4 ด้าน 4 ประเทศด้วยกันค่ะ ประเทศเมียนมาวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมานายกก็ลงพื้นที่ตรวจด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่ 1 จังหวัดเชียงราย และก็สะพานข้ามแม่น้ำสายแห่งที่ 1 ด่านพรมแดนไทยเมียนมาเพื่อผลักดันการค้าสิ่งที่ถูกกฎหมายชายแดน ซึ่งมีมูลค่าสูงและสามารถเพิ่มได้อีกหลายเท่า ผ่านการเพิ่มความคล่องในการค้าขายนะคะ ต่อมาที่ประเทศลาววันที่ 30 ตุลาคมค่ะ นายกได้ไปเยือนประเทศลาวอย่างเป็นทางการ และก็ได้ร่วมเป็นประธานเปิดสถานีรถไฟเวียงจันทร์คำสวัสดิ์ซึ่งเป็นโครงการที่ไทยให้การสนับสนุน และเป็นการขยายเส้นทางคมนาคมทางรางระหว่างไทยลาว จากเส้นทางระยะแรกก็คือหนองคายท่านาแล้งถึงเวียงจันทร์โดยนายกขอให้เร่งจัดทำกรอบความตกลง เพื่อเดินรถไฟมาถึงสถานีดังกล่าวในต้นปีหน้า เพื่อเป็นประโยชน์ร่วมของคนทั้งสองประเทศในการค้าขายและก็การท่องเที่ยวระหว่างกันค่ะ วันที่ 28 กันยายนนะคะ นายกเดินทางไปเยือนประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการ ยืนยันความใกล้ชิดและความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ มีการเสนอจัดการประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วม เพื่อเดินหน้ายกระดับจุดผ่านแดน และเพิ่มปริมาณการค้าชายแดน รวมถึงศูนย์แรกรับเหยื่อการค้ามนุษย์และกลุ่มเสี่ยง แล้วก็วันที่ 25 พฤศจิกายนก็ได้มีการลงพื้นที่เร่งการก่อสร้างอาคาร CIQ ของกรมศุลกากร ณ สะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา บ้านหนองเอี่ยนสตึงบท และตรวจจุดผ่านแดนถาวรคลองลึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เร่งยกระดับเป็นศุลกากรแบบ One Stop Service เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการขนส่งและการค้าระหว่าง 2 ประเทศค่ะ และสุดท้ายคือประเทศมาเลเซียนะคะ เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม นายกเดินทางไปเยือนที่มาเลเซียอย่างเป็นทางการ มีการเสนอจัดตั้งคณะทำงานร่วมกัน เดินหน้าความร่วมมือการค้าร่วมกัน โดยหวังเปลี่ยนแปลงพื้นที่ชายแดนให้เป็นพื้นที่เพิ่มพูนความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ได้ชวนนายกมาเลเซียมาเยี่ยมด่านสะเดา ซึ่งเมื่อวานนี้วันที่ 27 พฤศจิกายน นายกมาเลเซียก็มาที่ด่านสะเดาต่อยอดการพบกันครั้งก่อนนะคะ ซึ่งก็จะเร่งผลักดันการก่อสร้างเส้นทางเชื่อมด่านสะเดาแห่งใหม่กับด่านบูกิตกายูฮิตัมของมาเลเซีย และก็สะพานสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสกับรันเตาปันจังแห่งที่ 2 โดยมาเลเซียจะช่วยเร่งรัดการก่อสร้างถนนฝั่งมาเลเซียสำหรับการก่อสร้างสะพานสุไหงโกลก เพื่อกระตุ้นศักยภาพพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียค่ะ